ความลับอันยิ่งใหญ่ขอพรยังไงให้ประสบความสำเร็จขอพรอย่างไรให้ได้ทุกสิ่งที่คุณต้องการ สวัสดีค่ะครูจีน่าค่ะ วิธีการขออะไรก็ได้ให้คุณสามารถได้ทุกสิ่งที่คุณปรารถนา นี่คือความลับอันยิ่งใหญ่และสิ่งนี้ได้รับการวิจัยจากนักวิทยาศาสตร์แล้วว่าจะขอพรยังไงถึงจะให้พรนั้นตอบสนองคุณในสิ่งที่คุณต้องการ เราทุกคนรู้ว่าการที่เราขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางคนไม่เคยได้อะไรจากสิ่งที่เขาเคยไปบนบานขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย บางคนก็อาจจะได้บ้างไม่ได้บ้าง และวันนี้ครูจะมาเล่าวิธีการขอพรอย่างไร ให้คุณได้ทุกอย่างตามที่คุณขอ เริ่มด้วยก็คือมันมีงานวิจัยของนักวิทยาศาสตร์นะเขาได้มีการวิจัยว่าก็เอ่อเขาก็วิจัยเรื่องกฎแรงดึงดูดนั่นแหละว่ามันทำงานยังไงทำไมคนบางคนที่เคยเรียนหนังสือห้องเดียวกันนั่งอยู่โต๊ะใกล้เคียงกันเรียนในลักษณะเดียวกันจบมาจากโรงเรียนเดียวกันทำงานในสถานที่เดียวกันบางคนประสบความสำเร็จมากมายในชีวิตแต่บางคนชีวิตกลับล้มเหลวหรือบางคนที่ว่าดูไม่ได้เป็นคนฉลาดหรือเป็นคนที่มีต้นทุนมาแต่กำเนิดทำไมถึงประสบความสำเร็จในชีวิตเหลือเกินในขณะที่คนอีกคนหนึ่งมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแต่กลับพบแต่สิ่งที่ย่ำแย่ในชีวิต เขาจึงได้ทำการทดลอง ก็คือเขาได้นำ ดี เอ็น เอ ใส่ในหลอดแก้วของแต่ละคนและได้ทำการทดลองให้กลุ่มที่หนึ่งก็คือให้เขาจินตนาการถึงสิ่งที่เขาต้องการกลุ่มที่หนึ่งให้จินตนาการว่าอยากมีสุขภาพดีและกลุ่มที่สองนักวิทยาศาสตร์ให้กลุ่มที่เข้าทดลองกลุ่มที่สองจินตนาการเหมือนกันว่าอยากมีสุขภาพดีและให้นึกถึงคนที่เขาใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นคนที่เขาปรารถนาถึงรูปร่างของคนที่เขาปรารถนาที่อยากจะเป็นให้นึกถึงกล้ามเนื้อให้นึกถึงว่าฉันจะกลายเป็นคนคนนั้นฉันจะต้องออกกำลังกายแบบนี้เพื่อที่จะให้มีกล้ามตรงนี้ฉันจะต้องกินอาหารแบบนี้เพื่อที่จะให้มีขาสวยงามแบบนี้ฉันจะต้องเทรนตรงไหนเพื่อที่จะให้หุ่นลีน แบบนี้ แล้วก็นักวิทยาศาสตร์ก็มาดูผลของความแตกต่างของแต่ละกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งที่ให้จินตนาการว่าอยากเป็นคนมีสุขภาพดี วิจัยก็ได้ไปดูที่ตัว ดี เอ็น เอ ของคนกลุ่มที่หนึ่ง ผลลัพธ์ก็คือ ดี เอ็น เอ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ เมื่อ ดี เอ็น เอ ของเราไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ นั่นก็คือว่าสิ่งที่คุณจินตนาการนั้นน่ะ มันไม่เกิดผลลัพธ์ สิ่งที่คุณปรารถนาแค่คุณนึกถึงว่าอยากจะเป็นคนมีสุขภาพดี ฉันต้องการเป็นคนมีสุขภาพดี แค่คุณนึกหรือคุณจินตนาการอย่างเดียว มันไม่ทำให้เกิดผลลัพธ์ใดๆทั้งสิ้น เพราะ ดี เอ็น เอ ของคนกลุ่มนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้น แล้วทีนี้มาดูกลุ่มที่สอง ที่นักวิจัยให้เขา จินตนาการถึงทุกส่วนที่เขาอยากจะเป็น และมีอารมณ์ปรารถนาที่จะเป็นเหมือนคนคนนั้นอย่างเต็มขีดจำกัด ก็คือมีอารมณ์เข้าไปร่วม มีอารมณ์ว่าฉันจะต้องทำยังไง ฉันถึงจะมีซิกแพคแบบนี้ มองเห็นว่าถ้าฉันกินอาหารแบบนี้หุ่นฉันจะลีนขนาดนี้ หรือมีอารมณ์ที่แบบว่าฉันจะต้องวิ่งขนาดไหน ฉันจะต้องวิ่งหนักขนาดไหน ฉันถึงจะได้มัดกล้ามขาขนาดนี้ และสิ่งมหัศจรรย์ก็คือ ดี เอ็น เอ ของคนกลุ่มที่สองที่ให้ใส่อารมณ์ร่วมกับภาพในจินตนาการนั้น มีการเปลี่ยนแปลงและมีการคลายตัว เปลี่ยนปรับ ดี เอ็น เอ ใหม่ไปตามจินตนาการที่เขาคิดอยากจะเป็น บทสรุปก็คือ สิ่งที่สามารถทำให้เราได้สิ่งที่เราปรารถนา เราไม่ใช่แค่เพียงแค่จินตนาการอย่างเดียว เราจะต้องเอาอารมณ์ของ เราเข้าไปร่วมด้วย อารมณ์ของความตื่นเต้น อารมณ์ของความปิติยินดี อารมณ์ของความขอบคุณ อารมณ์ของความซาบซึ้งในสิ่งที่เรากำลังจะได้รับ อารมณ์เนี้ยมันจะไปปรับเปลี่ยน ดี เอ็น เอ ในร่างกายของเราอัตโนมัติ ทำให้มันปรับเคมีในร่างกายว่าเราสำเร็จ เราสมปรารถนา เราได้สิ่งที่เราร้องขอ สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันเกิดขึ้นจริงๆแล้ว บทสรุปก็คือการที่คุณขอว่าอยากสำเร็จ อยากมั่งคั่ง อยากร่ำรวย อยากมีสุขภาพดี อยากเป็นเหมือนคนนั้น อยากมีรถแบบนี้ อยากมีบ้านหลังใหญ่ อยากท่องเที่ยวรอบโลก แค่คุณ นึกอยากอย่างเดียว จะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง คุณจะต้องใช้ความอยากของคุณบวกกับอารมณ์แห่งความ ซาบซึ้ง อารมณ์แห่งความขอบคุณ อารมณ์ที่เรื่องราวเหล่านั้นมันเกิดขึ้นแล้วจริงๆ อารมณ์เข้าไปร่วมอย่างเข้มข้น อย่างที่เขา อย่างที่นักทดลองคนนี้เขาเอาอารมณ์เข้าไปว่า เขาเห็นกล้ามเนื้อหน้าท้อง เขาเห็นซิกแพคที่เกิดขึ้นในภาพจินตนาการ เขารู้ว่าเขาจะต้องซิทอัพ เขารู้ว่าเขาจะต้องเล่นเวท เขารู้ว่าเขาจะต้องวิ่งหนักขนาดไหน เพื่อที่จะมีกล้ามเนื้อที่ลีนและเป็นมัดสวยงาม นั่นคือการเอาอารมณ์ของเราเข้าไปร่วมมันถึงจะไปคลายเกลียว ดี เอ็น เอ และทำให้ร่างกายเชื่อว่าเราได้รับสิ่งสิ่งนั้นแล้ว เมื่อร่างกายและสมองปฏิกิริยาเคมีในร่างกาย ดี เอ็น เอ เซลล์จีนทุกอย่าง เชื่อว่าเราอยู่ในประสบการณ์นั้นแล้ว มันจะนำทางเราไปสู่ผลลัพธ์ในสิ่งที่เราปรารถนา ก็คือมันจะดึงดูดเราไปสู่สิ่งที่เราร้องขอนั่นเอง และนี่คือความลับอันยิ่งใหญ่ที่วิทยาศาสตร์พิสูจน์แล้ว วิธีการขออย่างไรให้ได้ผลลัพธ์ทุกอย่างตามที่คุณร้องขอ เพราะฉะนั้นไม่ใช่เอาแต่ขออย่างเดียว คุณจะต้องขอให้เป็น คุณถึงจะได้ คุณจะต้องรู้จักวิธีขอ คุณถึงจะสมปรารถนาทุกสิ่งที่คุณร้องขอ วันนี้อย่าลืมไปขอให้ถูก แล้วคุณจะรู้ว่าสิ่งมหัศจรรย์มีจริงๆ วันนี้บ๊าย